ปัญหาการกำหนดทางเลี่ยงระหว่างปรับปรุงสะพานถนนสายหลักศก. 5009 ในจังหวัดศรีสะเกษ แม้ทุกฝ่ายเข้าใจถึงความจำเป็นของการก่อสร้างสะพานใหม่ก็ตาม แต่การกำหนดเส้นทางเลี่ยงที่ไม่เหมาะสม ก็ย่อมเกิดภาระและก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อประชาชนในชีวิตประจำวันเช่นกัน เนื่องจากทางเลี่ยงที่กำหนดมีระยะทางเพิ่มขึ้นจากเส้นทางเดิมถึง 15 กิโลเมตร ประชาชนเสียเวลาในการเดินทาง ค่าใช้จ่าย รวมถึงความปลอดภัยในการเดินทางช่วงกลางคืน ประชาชนจึงได้ร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดิน
การที่จะใช้เส้นทางเบี่ยงในการเข้าตัวเมืองเนี่ยใช้ระยะทางในการเดินทางเนี่ย ไปกลับร่วมๆเกือบ 25 กิโลเมตรนะครับผม ก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ได้รับการ แก้ไขในเรื่องของเส้นทางเบี่ยงตรงนี้เนี่ยมันจะสร้างภาระ ให้กับประชาชนเป็นวงกว้างแน่นอนครับ
โค้งไกลต้องอ้อมเมืองนะครับหนึ่งเสียค่า รถค่าน้ำมันโดยเฉพาะเรื่องลูกหลานไป เรียนหนังสือในตัวจังหวัดศรีสะเกษ
สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจึงดำเนินการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ
สรุปว่าก็มีการถกกันพอสมควรสุดท้ายก็มีการลงมติ นะครับปรากฏว่าที่นี่ ทางเบี่ยงที่ว่าข้ามห้วยสำราญนี่ชนะครับเราทำประชาคม3ครั้งนะครับ เพื่อความชัดเจนว่าสุดท้ายเราจะเอาอยัางไง เพราะมันมีถกเถียงกันว่าตรงนั้นดีตรงนี้ไกลตรงนี้ใกล้อะไรประมาณนี้นะครับก็ปรากฏว่าตรงนี้คือมติประชาคมครั้งที่3
และได้ข้อสรุปเส้นทางเลี่ยงใหม่ชั่วคราวที่ใกล้กว่า ปลอดภัยกว่า และช่วยลดภาระประชาชนได้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งยืนยันกรอบเวลาการก่อสร้างสะพานหลักที่จะแล้วเสร็จตามแผน
หลังจากที่เราได้ รับ การรับหนังสือจากผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับให้ทำการแก้ไขความเดือดร้อนประชาชนนะครับในห่วงนั้นที่มีการก่อสร้างสะพานนะครับเราก็ได้ดำเนินการก่อสร้างทางเลี่ยงระยะสั้นนะครับเพื่อเตรียมให้พี่น้องได้เดินทางเข้าจังหวัดเพื่อลดระยะการเดินทางนะครับได้แล้วเสร็จนะครับประชาชนที่เดินทางนะครับไปมาหาสู่กันนะครับก็ได้เดินทางโดยปกตินะครับซึ่ง มีความพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับเราได้มีการดำเนินการโครงการนี้มีความคุ้มค่า นะครับให้กับพี่น้องประชาชน
กรณีนี้สะท้อนถึงการทำงานเชิงรุกของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่เข้ามารับฟัง ตรวจสอบ และประสานเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามข้อห่วงกังวลของประชาชน จนนำไปสู่แนวทางที่ลดภาระ และตอบโจทย์ความปลอดภัยระหว่างการก่อสร้าง จากเสียงร้องเรียนสู่คำตอบเชิงประจักษ์ เมื่อทุกฝ่ายร่วมมือกันปัญหาสาธารณะย่อมแก้ไขได้อย่างเป็นธรรม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน
จากเดิมที่ต้องเดินทางด้วยทางเบี่ยงเนี่ยระยะทางประมาณ15 กิโลนะครับไป15 กิโลกลับอีก15 กิโลเนี่ย เราเหลือระยะทางในการใช้เดินทางเข้าในพื้นที่ตัวเมืองเนี่ยระยะทางประมาณ900 เมตรนะครับผมก็ถือว่าเป็นการที่ทาง ผู้ตรวจการแผ่นดินร่วมกับทางจังหวัดเนี่ย อำนวยความสะดวกแล้วก็ รับฟังเสียงของประชาชน ก่อนที่จะมีการดำเนินการใดๆได้เป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับผมครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน